โอเค ทีนี้มาเริ่มประเด็นของดูคาติกันครับ ทีมที่ขึ้นชื่อว่ามีนวัตกรรมใหม่ๆที่โหด แล้วก็ ทีมอื่นๆก็ต้องทำตามกันอย่างต่อเนื่องแหละครับ ไล่มาตั้งแต่ Aero Winglet ที่เขาเปิดตัวไปในยุคที่อันเดียโดวิโซโซจับคู่กับอันเดียเอียโนเน่ย้อนไปตั้งแต่จุดนั้นเลยครับ แล้วก็มี อุปกรณ์ที่เรียกว่า Rear Ride Height Device นะครับ ควบคุมความสูงต่ำของช่วงล่างที่ล้อหลังนะครับ อุปกรณ์ที่เรียกว่า Holeshot Device แล้วปีนี้ครับเขาก็เพิ่มเติมอุปกรณ์ใหม่เข้ามาเรียกว่า lowering right อ่า right lowering device ที่เป็นส่วนหน้านะครับ ก็คืออุปกรณ์ควบคุมความสูงต่ำที่ล้อหน้านั่นเอง ตรงนี้เนี่ยมัน ช่วยตรงไหน เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดของ ดูคาติไปพร้อมๆกันครับ ดูคาตินะเป็นทีมที่มีนวัตกรรมใหม่ๆมากที่สุดในการทดสอบ MotoGP สองพันยี่สิบสอง ครับ ทั้งที่มาเลเซีย นะครับ รวมไปถึงที่มันดาลิก้าที่เพิ่งจบลงไป นี่คือแจ็คมิลเลอร์ในจอภาพครับ ก็ยังคงเจอปัญหาเยอะอยู่พอสมควรครับแจ็คมิลเลอร์ ขณะที่คนที่เป็นตัวความหวังของทีมอย่างฟรานเชสโก บัญญาย่านั้นทำผลงานได้ดีเหลือเกินครับ จีจี้ ดาลินยาทีมบอสของดูคาติ MotoGP เปิดเผยว่ารถแข่ง Desmo เซดิซี่ จี พี สองพันยี่สิบสอง ของพวกเขาเนี่ย มีนวัตกรรมและก็ลูกเล่นใหม่ๆ อัดแน่นเต็มคันเลยครับ ดาลินยากล่าวว่าเราทำมันเสร็จหลายอย่างแล้ว ผมว่าสิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือเครื่องยนต์ใหม่เอี่ยมของเรา เป้าหมายคือการหาแรงม้าให้มากขึ้น ในขณะที่ยังคงสามารถขับเคลื่อนภายใต้คอนเซปต์เครื่องยนต์เก่าในด้านของความราบรื่นหรือว่าความ smooth นั่นเอง ซึ่งเราก้าวมาระดับหนึ่งถึงความน่าพอใจจากมุมมองของตัวเขาเองครับ นอกจากนี้ครับดูคาติยังได้เปิดตัว Lowering Ride Device ที่ล้อหน้าเข้ามา เพื่อแก้ปัญหาล้อหน้ายกขณะที่เปิดคันเร่งออกจากโค้งด้วย ตรงนี้สำคัญมากๆ ซึ่งอุปกรณ์นี้ครับ อุปกรณ์นี้เนี่ยมันก้าวเข้ามาช่วยทำงานร่วมกันกับ Rear Ride Height Device ในส่วนล้อหลังและก็ Holeshot Device นั่นเองครับ ซึ่งอุปกรณ์จุดนี้มันก็ทำให้ ช่วยให้รถแข่งของพวกเขาเนี่ยมี สัดส่วนเตี้ยลง กดช่วงล่างให้เตี้ยลงทั้งคัน ทั้งล้อหน้าและล้อหลัง เพื่อช่วยให้มีแรงลากจูงหรือว่าแรง drag มากขึ้น แรง drag หรือว่าการเพิ่มแรงม้าเข้าไปสู่ที่ล้อ เรียกประสิทธิภาพของพละกำลังให้ไปสู่ที่ล้อให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่างเต็มประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันก็ยังช่วยไปเพิ่มแรงม้าอ่าช่วยไปเพิ่มแรงลากจูงหรือว่า drag ขณะที่นักแข่งต้องการอัตราเร่งช่วยในการออกจากโค้งด้วยเช่นกัน นั่นคือประโยชน์ของอุปกรณ์ใหม่อย่าง lowering ride device ที่ล้อหน้านะครับ มาทำงานร่วมกันกับ rear ride height device แล้วก็ holeshot device ช่วยเพิ่มแรงลากจูงที่ล้อหลัง แล้วก็ป้องกันล้อหน้ายกให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับ นั่นหมายความว่า ดูคาติพยายามสร้างจุดแข็งให้เพิ่มมากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะในสนามที่ต้องแข่งขันภายใต้สภาพอากาศที่ไม่เป็นใจ ซึ่งอาจมีฝนหรือว่าแทร็กลื่นจากอากาศเย็นเกินไป นะครับ พอรถแข่งมันสามารถที่จะ อยู่กับพื้นได้มากขึ้น ก็ทำให้มีการยึดเกาะที่ดีในช่วงของแทร็กฝนนั่นเองครับ ในปีนี้เนี่ยจบการทดสอบ ที่ มันดาลิก้ากลับกลายเป็นว่า นักแข่งที่เร็วที่สุดของดูคาติ เป็นลูก้ามารินีนะครับ มารินีเอง ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่ารถแข่งของเขาเนี่ยเป็นรถแข่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันยี่สิบสอง คือมันคล้ายกันมาก แล้วก็ตัวผมเองก็ยังไม่กล้าฟันธงนะ เดี๋ยวผมให้ดูภาพนี้ เอ่อ เพราะว่าจากข่าวที่ออกมาเนี่ย นักวิเคราะห์เองก็ ก็บอกแค่เพียงว่า ดูคาติยังมีรถแข่งสี่คัน ที่เป็นสเปคโรงงาน นั่นก็คือโยฮันซาโก้ แจ็คมิลเลอร์ ฟรานเชสโกบัญญา แล้วก็ฮอเก้มาติน เนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูสองภาพนี้ว่ามันแตกต่างกันแค่ไหน นี่คือเอ่อ รถแข่งของ ลูก้ามารินี คือพอมันยังเป็นแบบเซต fairing ในการทดสอบแบบสีดำเนี่ยมันก็ดูยากนะ เรื่องมิติครับ นี่คือของลูก้ามารินีนะครับ ส่วนนี้คือของโยฮันซาโก้ มันก็เลยเป็นข้อสังเกตว่าเอและสรุปสเปคของลูก้ามารินีครับ จะเป็นสเปคไหนกันแน่เนี่ยครับลูก้ามารินี แต่มาว่ากันตรงนี้ก่อนลูก้ามารินีเป็นนักแข่งดูคาติที่เร็วที่สุดในการทดสอบที่มันดาลิก้า นี่คือปีที่สองของเขาที่แข่งขันในพรีเมียร์คลาสภายใต้สังกัดคอมมูนี่ วี อาร์ สี่สิบหก ดูคาติ ขยับสเต็ปการทำงานขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับ ก็เร็วที่สุด ของดูคาติแล้วตามหลังโปเอสปาการโรผู้นำ ศูนย์จุดสองสองเก้า วินาทีจาก Flying Lap ในวันเสาร์ ขณะที่ ฟรานเชสโก บัญญาย่าครับ บัญญาย่าเอง ในปีนี้ ถูกตั้งเป็นตัวความหวังของ ทีมแล้วครับแล้วก็เป้าหมายของทีมคือไปให้ถึงแชมป์โลกประเภทนักบิดให้ได้ ฟรานเชสโก บัญญาย่า กำลังจะได้รับสัญญาฉบับใหม่จากดูคาติเป็นเวลาสองปี ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเซ็นสัญญาแล้วก็บรรลุข้อตกลงกันก่อนเข้าสู่การแข่งขันสนามแรกที่กาตาร์ ภายใต้รถแข่ง สองพันยี่สิบสอง ครับ จี พี ยี่สิบสอง เนี่ยบัญญาย่าทำเวลาอยู่ในอันดับที่ หก ตามหลังจ่าฝูงอยู่ ศูนย์จุดสามเจ็ดหก วินาที ถึงแม้ว่าเวลาต่อรอบจะไม่ใช่เป็นอันดับหนึ่ง แต่ หลักๆกับการทำงานโดยทั่วไปของฟรานเชสโก บัญญาย่าโดยเฉพาะในวันอาทิตย์ครับไซมอน เครฟา ได้รายงานนะครับว่าบัญญาย่า ใช้เวลาส่วนใหญ่ในวันอาทิตย์ วิ่งทำการทดสอบแบบ long run เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในสนามแรกที่กาตาร์ แล้ว เขาก็ชี้ว่านี่แหละฟรานเชสโก บัญญาย่าเป็นหนึ่งในคนที่เร็วมากๆภายใต้รถแข่ง จี พี สองพันยี่สิบสอง กับการลอง set race pace เขาก็เอาไปเปรียบเทียบกับมาร์ค มาเกส นะครับ ฟาบิโอ กวาตาโรที่เร็วที่สุดในการ set race pace ดีมากนะครับแล้วก็มาต่อเนื่องเนี่ยไซมอน เคฟ่ามองอยู่สามคนก็คือ ฟาบิโอ กวาตาโรมาร์ค มาเกสแล้วก็ฟรานเชสโก บัญญาย่าคือคนในภาพ ขณะที่โยฮันซาโก้ครับ โยฮันซาโก้เป็นนักบิดดูคาติที่ สามารถบอกได้ ว่าตัวเขาเองเนี่ย ลงไปซ้อมเยอะที่สุดเลย วันแรกโยฮันซาโก้วิ่งไปเก้าสิบหกรอบวันที่สอง เจ็ดสิบสี่รอบ วันที่สามวันสุดท้ายวิ่งไปแปดสิบสามรอบ หน้าที่ของโยฮันซาโก้เนี่ย ไม่ได้วิ่งเพื่อตัวเองอย่างเดียว นะครับเขายังต้องทำหน้าที่ส่วนใหญ่ในการทดลองชิ้นส่วนต่างๆเพื่อหาความลงตัวนั่นคือหนึ่งในบทบาทสำคัญของเขาภายใต้สัญญาโดยตรงกับดูคาติ มันก็จะทำให้นักแข่งทีมโรงงานนั้น ไม่ต้องมาเสียเวลามากนักในการทดสอบชิ้นส่วนใหม่ๆชิ้นส่วนที่ทางทีมยังสงสัยอยู่ไม่ว่าจะเป็นเซต Aero Fairing หรือว่าแชสซีที่แตกต่างกันเนี่ย ก็ส่งให้นักบิดที่มีความเร็วอย่างทั้งโยฮันซาโก้หรือฮอเก้มาตินลงไป test เมื่อมันได้ข้อมูลที่แตกต่าง ดีถ้าดีกว่าตัวสเปคที่เลือกให้นักบิดโรงงานสองคนใช้ พวกเขาก็สามารถเปลี่ยนได้เลยแล้วก็ไปลองให้นักบิดโรงงานใช้อย่างเปโก้บัญญาย่าใช้ แล้วถ้าเกิดมีความเร็วมากขึ้นนั่นหมายความว่าการทำงานนี้มันลงตัว ซาโก้ จบการทดสอบวันสุดท้ายนะครับ รวมเวลาต่อรอบทั้งหมดเนี่ยสามวันเขาทำเวลาอยู่ในอันดับที่ สิบ ช่วงกลางๆของวันอาทิตย์นะครับ ตามหลังจ่าฝูงอยู่ ศูนย์จุดสี่สองแปด ทำไมผมถึงพยายามบอกว่านักแข่งแต่ละคนทำเวลาที่เร็วที่สุดได้ตอนไหน ได้เมื่อไหร่ มันเป็นการอธิบายว่า วิธีการทำงานของพวกเขาเนี่ยเป็นอย่างไร คือถ้าเกิดช่วงเช้าเขามองหา การ set race pace ตลอดทั้งวัน เวลาต่อรอบที่เร็วที่สุดของเขาเนี่ยจะมาเร็วในช่วงท้าย ก็คือหา flying lap ช่วงท้าย แต่วิธีการทำงานของดูคาติคือเอาเวลาต่อรอบที่เร็วที่สุดตั้งแต่ช่วงช่วงแรก ก็คือช่วงเช้า ดูคาติวางแผนว่าอ่าโอเคให้นักแข่งสภาพร่างกายที่ยังสดๆอยู่นี่แหละ กดเวลาทำ flying lap เพื่อที่จะได้ดูว่า ช่วงที่นักแข่งสดที่สุด จะสามารถพารถแข่งที่อยู่ในการเซตสำหรับการ qualify เนี่ยไปได้เร็วแค่ไหนนะครับ นั่นคือวิธีการทำงานของดูคาติ แต่ว่าซาโก้เนี่ยมาทำได้ในช่วงกลางๆวัน เขาจบอันดับ สิบ ตามผู้นำอยู่ ศูนย์จุดสี่สองแปด ขยับมาดูที่เอเนียบัสเตียนินี่หน่อย บัสเตียนินี่เอง เออเป็นคนที่โดดเด่นมากนะครับในการทดสอบที่มาเลเซียเร็วที่สุดเลยเมื่อจบการทดสอบ แต่ว่าพอเข้าสู่การทดสอบที่มันดาลิก้าภายใต้รถแข่ง จี พี ยี่สิบเอ็ด เขาเป็นคนที่น่าจับตามองมากนะครับ แต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วก็จบอันดับที่ สิบสาม นะครับ เป็นเวลาที่ทำได้ในวันเสาร์นั่นเอง ตามผู้นำอยู่ ศูนย์จุดห้าสามเก้า วินาที ปีนี้ทั้งลูก้ามารินี รวมถึงเอเนียบัสเตนินีน่าสนใจมาก ถ้าเกิดพวกเขาทั้งสองคนนะครับ ใช้ จี พี ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันเนี่ย มันจะ ไม่จำเป็นต้องไปหาจุดลงตัวเพิ่มแล้ว เพราะว่ามันลงมันดีมาตั้งแต่ช่วงปลายฤดูกาล แถมยังได้อัปเกรดชิ้นส่วนบางอย่างอีก มีท่อไอเสียใหม่ Aero Fairing ใหม่ นะครับ อาจจะมีแค่เพียงแบบ เอ่อ เรื่องของ สิ่งต่างๆที่ซ่อนอยู่ภายในที่เราไม่ได้เห็นนะครับ ที่ยังเป็นของเก่าอยู่ ช่วงเริ่มต้นฤดูกาล สองสาม สนามแรกเนี่ย สองคนเนี้ยทั้งลูก้ามารินีหรือเอสเอมัสเอเนียบัสเตนินีเนี่ยอาจจะโดดเด่นขึ้นมา โดดเด่นในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายความว่าขึ้นมาถึงแชมป์หรือว่าขึ้นมาลุ้นโพเดียมนะครับ แต่ว่า ลุ้นอยู่ในกลุ่ม top สิบ แล้วก็มีโอกาสสร้าง จุดเปลี่ยนให้เกิดกับการแข่งขันได้นะครับ เอเนียบัสเตนินีก็ถือเป็นหนึ่งในนั้นสำหรับดูคาติ ส่วนแจ็คมิลเลอร์ครับ แจ็คมิลเลอร์เหนื่อยนะในในมุมของผมอะ คือ ตัวแจ็คเอง ปัญหาหลักๆตอนเนี้ย มันค่อนข้างเยอะ ปัญหาของแจ็คคือการแก้การแก้ไขเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ให้ได้ ทีมงานพยายาม setting อิเล็กทรอนิกส์ช่วยเขา ให้ได้มากที่สุดกับการบริหารยางหลังในการวิ่งสำหรับ set race pace นะครับแต่ถึงแม้ว่าพอจบการทดสอบทั้ง สาม วันแจ็คมิลเลอร์จะจบอันดับที่ สิบแปด แล้วก็ตามผู้นำอยู่ ศูนย์จุดแปดหนึ่งศูนย์ ในเรื่องของการทำเวลาต่อรอบนะครับแต่แจ็คเองออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอืม เขาก็ ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกเครียดนะ เขามองว่า feedback โดยรวมที่มีต่อรถแข่งนั้นอยู่ในทิศทางที่บวก แล้วก็มีการทำงานที่คืบหน้ามากๆในวันสุดท้ายเนี่ยน่าเสียดายที่ ช่วงท้ายๆแจ็คไปพลาดล้มขณะที่จำลอง race สำหรับการแข่งขันนะครับ ก็เลยทำให้ ไม่สามารถที่จะแบบทำ flying lap เพื่อที่จะลองเวลาสำหรับการ qualify ได้อีกครั้งในช่วงปลายๆก็เลยกลายเป็นว่าพอล้มปุ๊บจะมีทั้งฮอกเก้มาตินแล้วก็โยฮันซาโก้ก็พลาดล้มลงไปด้วย ไม่ได้ล้มรอบเดียวกันนะครับแต่ว่านักบิดทั้งสามคนของดูคาติก็โอเค ในวันสุดท้ายเนี่ย ที่มีการวิเคราะห์ออกมานะครับสำหรับดูคาติเอง เปโก้บัญญายา ไซมอนเคฟ่าพยายามที่ไปเจาะข้อมูลแล้วก็ดู Data ต่างๆในการขับขี่ของ ของฟรานเชสโกบัญญายานะ ไซมอนเคฟ่าก็วิเคราะห์ว่าดูเหมือนว่าภายใต้สภาพอากาศช่วงที่ร้อนสุดๆเนี่ย ของวันอาทิตย์นะครับบัญญายากับรถแข่ง จี พี ยี่สิบสอง จะมีความเร็วอย่างมากในการทดลองวิ่งแบบจำลอง race น่าสนใจมากน่าสนใจมากนะครับ ถึงแม้ว่าดาวิเดทารอสซี่ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของดูคาติเลโนโวจะออกมาบอกว่า ความเร็วหรือพละกำลังของดูคาติใน ทุกๆส่วนตอนนี้ ยังคงสามารถปรับปรุงได้อีก พอถามดาวิเดนะครับว่าเออแล้ว สนามแรกตอนนี้คิดว่าดูคาติทำงานไปถึงไหนแล้ว ดาวิเดบริวิโอบอกว่าตอนนี้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ถ้าไปถึงการแข่งขันที่กาตาร์เขาเชื่อว่าน่าจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพอถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดดูครับนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังดีขนาดนี้ ถ้าเกิดเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆนะ สิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญที่สุดสำหรับดูคาตินะครับก็คือการปรับปรุงแก้ไข Aero Fairing ที่ยังคงมีให้เห็นตลอดทั้งวันอาทิตย์สำหรับการทดสอบของดูคาติ Lenovo แล้วก็ Pramac Racing ไปจนถึงช่วงท้ายวันอาทิตย์ สำหรับนักแข่งทั้งสี่คนนะครับ ที่เป็นสเปคโรงงาน ตอนนี้ข้อมูลด้านเทคนิคระบุมาแค่นี้อยู่นะครับก็คือฟรานเชสโกบัญญายาแจ็คมิลเลอร์ ออเก้มาตินแล้วก็โยฮันซาโกวิ่งเข้าๆออกๆนะครับเปลี่ยน Aero Fairing เยอะมาก แล้วสิ่งหนึ่งเลยที่ดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อย work กับสนามมันดาลิก้านะครับนั่นก็คือ ท่อไอเสียแบบยาว เดี๋ยวหาภาพก่อนครับ ท่อไอเสียแบบยาวเนี่ย ดู ในตอนนี้เนี่ยทั้ง บัญญาย่า มิลเลอร์ โยฮันซาโก้แล้วก็ ทางด้านของฮองเก้มาติน ยังไม่ค่อย happy กับท่อไอเสียยาวของพวกเขาเท่าไหร่ นะครับแล้วก็แต่ก็ยังก็ยังบอกนะครับว่าถึงแม้ว่าในสนามมันดาลิก้ามันยังไม่เหมาะสมแต่ ท่อไอเสียยาวที่สูบหน้าเนี่ยอาจจะเหมาะสมกับสนามอื่นก็ได้ นั่นเป็นข้อมูลด้านเทคนิคของดูคาติโดยเฉพาะทีมโรงงานนะครับส่วน มาโก้เบเซคคีนะครับ มาโก้เบเซคคีเนี่ย ถือว่าเป็น rookie ที่ทำเวลาได้เร็วที่สุด โดดเด่นมากนะครับเบเซคคี ซึ่งตัวเขาเองก็พยายามที่จะปรับตัวให้ดีอย่างต่อเนื่อง แต่ว่า นักแข่งดูคาติเองโดยเฉพาะ rookie เนี่ย ถือว่าทำได้ดี ทำได้ดีทั้งสองคนเลยนะครับ จากผลงานที่ออกมาตรงนี้เนี่ย เบเซคคีถึงแม้ว่าจะเพิ่งขึ้นมาจบอันดับที่ ยี่สิบ นะครับทำเวลาตามหลังผู้นำ กับนักบิด MotoGP ที่ขี่กันมานานแล้วเนี่ยตามหลังอยู่ในวินาทีเดียวกัน ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ ถ้าจะมองว่าเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์ได้ ถือว่าพวกเขาปรับตัวได้เร็วมากนะครับทั้งมาโกเบเซคีแล้วก็อีกคนหนึ่งคือฟาบิโอดิจิอันนันโตนิโอ ที่อยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด เบเซคีอยู่สังกัดของมูนี่วีอาร์ สี่สิบหก ขณะที่ดิจิอันนันโตนิโอนะครับอยู่ในสังกัด Gresini Racing ตามอยู่ ศูนย์จุดแปดห้าห้า ครับ แล้วเวลาของเบเซคีแล้วก็ดิจิอันนันโตนิโอห่างกันแค่แบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก วินาทีอ่ะใกล้เคียงกันมากใกล้เคียงกันมาก ดังนั้นสองคนนี้อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ ขอไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ ใกล้เคียงกันมากสองคนนี้น่าสนใจทั้งคู่ครับ อีกคนนึงลาอูเฟนันเดส วันสุดท้ายบาดเจ็บนะครับก็เลยไม่สามารถลงทำเวลาได้ผมเชื่อว่าลาอูเนี่ยน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่กดเวลาลงไปได้ ได้อยู่ในย่าน หนึ่งวินาที เช่นเดียวกันกับเบเซคีแล้วก็ฟาบิโอดิจิอันนันโตนิโอนะครับ สิ่งสำคัญสำหรับ ดูคาติครับ จีจี้ดันลินยา ออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่า จากพัฒนาการหลายๆอย่างนะครับจากการทำรถ ในปีนี้ที่เขาบอกว่ามันสวยแล้วก็ดีงามที่สุดในรอบหลายปีของดูคาติเนี่ย เป้าหมายเดียวของจีจี้ดัลลินยาทีมบอสของดูคาติเลโนโวทีมครับเขาบอกว่าจินตนาการได้ถึงแค่การไล่ล่าแชมป์โลกมาครองให้ได้ทุกประเภท นั่นคือสิ่งที่จีจี้บอกครับ จีจี้ก็ลูบเครางามๆ <laughs> เอาละนั่นคือประเด็นของดูคาติ ที่เอามาฝากกัน เป็นอย่างไรบ้างครับพอได้ฟัง ประเด็นของดูคาติแล้วคิดว่า จะมองไปในทิศทางไหนได้นะครับ